สวัสดีค่ะ JK โนนำเสนอให้ชมกับที่ดินเปล่านะคะ แปลงนี้เป็นที่ดินในเขตของชุมชนนะคะ มีเพื่อนบ้านค่ะทุกท่าน มีรั้วเรียบร้อยนะคะล้อมรั้วไว้เรียบร้อยค่ะทุกท่านที่ดินแปลงนี้ไม่ต้องถมแล้วนะคะ เหมาะสำหรับสร้างบ้านสร้างที่พักอาศัยได้เลยค่ะ น้ำไม่ท่วม เพื่อนบ้านอัธยาศัยดี บรรยากาศเงียบสงบค่ะ บนพื้นที่ในปัจจุบันนะคะ ปลูกเป็นสวนไว้ค่ะทุกท่าน มีทั้งกล้วย มีทั้งมะม่วงเบานะคะ ซึ่งสามารถเก็บเกี่ยวผลผลิตกันได้แล้วด้วยค่ะ ที่ดินเปล่าแปลงนี้เนื้อที่ขนาด 79 ตารางวาค่ะ อยู่ที่บ้านท่าทอง ตำบลนครสวรรค์ตก อำเภอเมือง จังหวัดนครสวรรค์นะคะ ราคาเหมาแปลงไปเลยค่ะ ในราคา 1 ล้านบาท สนใจติดต่อสอบถามและนัดชมนะคะ ติดต่อได้ตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ แอดมินใส่เบอร์โทรผู้ขายไว้ให้ใต้คลิปนะคะ แอดไลน์ตามเบอร์โทรได้นะคะ เพราะทางเราเพียงแนะนำข้อมูลเบื้องต้นให้ชมเท่านั้น ไม่ใช่ผู้ขายและไม่ใช่นายหน้าค่ะ ในวันนี้ลาไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ